สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราอยู่กับเกม The Sims หนึ่งนะจ๊ะ วันนี้เราจะสร้างห้างสรรพสินค้านะคะ Oh my gosh อันดับแรกเนี่ยเราจะเข้าไปสร้างห้างซะก่อนนะคะ ซึ่งเราจะเข้าไปสร้างห้างที่ Downtown ค่ะ เหล่านี้คือพื้นที่ส่วนกลางทั้งหมดนะคะ ห้างสรรพสินคงห้างสรรพสินค้า แต่ไม่ค่ะเราสร้างใหม่ค่ะริมนู้นค่ะ <laughs> นี่คือห้างสรรพสินค้าของเรา <laughs> เริ่มนับหนึ่งเลยล่ะ Oh my gosh เออถ้าเราเข้ามาใน downtown เนี่ย พื้นที่จะเป็นส่วนกลางทั้งหมดนะคะ ทุกพื้นที่รวมถึงพื้นที่เปล่าก็ด้วยเช่นกันนะคะ อ่า เราจะมีร้านอาหารค่ะ ร้านค้ากลางแจ้ง ถนน แล้วก็อื่นๆนะคะ วันนี้เราจะสร้างเป็นห้างสรรพสินค้าที่ไม่ได้มีร้านกินข้าวขนาดนั้นนะคะ จะเป็นแค่เหมือนแบบ อ่า เป็น food stall นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เน้นสวยงามไม่เน้นใช้งานค่ะ <laughs> เอาแค่นี้ก่อน <laughs> อันไหนสวยกว่ากันวะ อันนี้สวยกว่า <laughs> อันนี้สวยกว่านะครับ พอเรามีแบบนี้แล้วเราควรที่จะมีเก้าอี้นั่งให้กับพวกเขา พวกโง่เขลาอย่างครุน เก้าอี้สวนอยู่นี่แล้วกันอันหนึ่ง เอาไว้ถ่ายรูปกันนะครับข้าไม่อยากทำใหญ่วะข้าเรียนรู้จากไอ้ The Sims สอง ตอนที่แล้ว อี พี ที่แล้วอะว่าการสร้างเล็กๆนี่แม่งเป็นสิ่งที่ดีมาก มันทำให้ของมันตกแต่งง่ายขึ้นมาทันทีเลยอะข้าจะทำแบบนั้นค่ะ ข้าจะทำให้มันเล็กลงนะ ของมันสักสองสามช่องใช่ไหม ประตูห้างควรจะเป็นประตูกระจกนะครับ ประตูกระจก มีให้เลือกน้อยซะด้วย แต่ก็มีอยู่ค่ะ ไม่เป็นไรนะ <laughs> มันดูแปลกๆมากเลยอะเหียเหียอันนี้มันเป็น The Sims หนึ่งถูกไหม มันควรจะเป็นห้างสมัยแบบว่า ยี่สิบ ปีก่อนอะไรอย่างงี้ป่ะ อ่า ภาคหนึ่งในวันนี้นะคะ เราจะไม่ใช้ mod เลยนะคะ เราจะใช้ของที่มีอยู่ในเกม original อยู่แล้วใน base game นะคะ ไม่ต้องใช้ mod อะไรทั้งสิ้นนะคะ สิ่งที่ภาคหนึ่งแตกต่างจากภาคอื่นๆ และทำได้ดีมากๆก็คือเรื่องของ Food Store นะคะ ร้านอาหารเหล่านี้ค่ะทุกคนค่ะ มันดีมากนะคะ นี่คือร้านอาหารญี่ปุ่น นี่คือร้านอาหารอะไรอ่ะ ขายเครื่องดื่มค่ะ กระเจี๊ยบ ขายกระเจี๊ยบจริงเหรอ <laughs> กระเจี๊ยบหลุมศพผีกู เดี๋ยวเราจะเอาของออกมาวางไว้ โดยที่ยังไม่จัดอะไรมาก อยากให้รู้ว่าจำนวนมันมากขนาดไหนนะ Food Store ร้านขายของกินเนี่ย ว้าว มีอีกเนี่ย จริงๆแล้วยังไม่หมด ร้านขายป๊อปคอร์นไอ้พวกขนมสายไหมไปอยู่ข้างนอกดีกว่าเนาะ มันเหมาะกับข้างนอกมากกว่า เอามาวางทิ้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 งไว้ก่อนค่ะทุกคนค่ะ นี่คือ food store ของภาคหนึ่งทั้งหมดนะคะ มีหลากหลายมากๆนะจ๊ะ โดยที่ไม่ต้องโหลด mod เลย พื้นที่จะได้โล่งหน่อยค่ะ ตรงกลางจะได้แบบว่าเดินวนซื้อกันเป็นช่วยชิวนะคะ จับจ่ายใช้คนละครึ่งกันได้นะคะ <laughs> บันไดห้างอยู่ตรงกลางเลยได้ไหมคะ ไม่ได้เชี่ยมัน <laughs> กูทำแคบไป <laughs> พอกูทำไซส์พอดีแม่งก็เสือกแคบไปอีกอีห่าเอ้ย เอาเข้าทางนี้ได้ไหมล่ะ ได้ไหม <laughs> ศูนย์อาหารค่ะ ศูนย์อาหารค่ะ บุ๋ย บุ๋ย อ้ยา ชั่วคราว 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 เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาวะ เปิดพัดลม <laughs> อุ้ยแต่ห้างสมัยก่อนเขาคงไม่ได้มีแอร์ที่ดีขนาดนั้นป่ะ เต็มที่ก็มีพัดลมอยู่ไง ให้คนขายของของเรามีพัดลมบ้างใช่เปล่า <laughs> สองอันค่ะ พัดลมค่ะ ระบายอากาศ เออ พอได้อยู่ ยกเว้นไอ้แมคโดนัลล์เนี่ยคือ ควรไปไว้ข้างนอกป่ะ <laughs> เป็นส่วนเกินอยู่ อ๋อ alright เครื่องดื่มอยู่ฝั่งนี้ไง ของกินของคาวอยู่ฝั่งนู้นค่ะ รวมถึงไอติมก็ไปอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะ เท่จัง เท่จิมจิม บูธแจกรางวัลงานเทศกาล โอ้ my god ทำสวนสนุกด้วยตัวเองเนี่ยน่าสนใจมาก เพราะว่าของมันเยอะ โอเค เราจะแยก อี พี ไปอันนี้ไม่เอาแล้วกันเนาะ โอ้ ข้าคิดออกแล้ว เอาตู้ปลานี้ค่ะ มาขวางบันไดไว้ บังวิสัยทัศน์ที่ไม่สวยงามค่ะ ให้ดูสวยงามขึ้นมาเชิญชี หู ชั้นสองอาจจะเล็กนิดนึงค่ะ ไม่เต็มชั้นเท่าไหร่ ห้างของเราสวยนะครับ สีฟ้าอ่อนว่ะ เอาไป สีอ่อนๆค่ะ อ่อนหวาน อ่อนโยน ชั้นสอง เป็นร้านขายเสื้อผ้า เราจะไปดูหมวดของร้านค้าค่ะ อันนี้ ความพิเศษของตู้เสื้อผ้าภาคหนึ่งนะคะ ก็จะมีความหลากหลาย แต่ละตู้มีเสื้อผ้าไม่เหมือนกันนะคะ คือมันมีกระจกแล้วกูบังกระจกอย่างนี้ไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะ ต่อไปนะคะ เป็นห้องลองชุดค่ะ ทุกคนค่ะ ห้องลองชุดค่ะ ห้องลองเสื้อโดยวานิวิว วานิวิว ห้องลองเสื้อผ้า คนละสีอีก เอา เฮ้ย เอาแบบเพื่อให้ความพรีเมียมกับลูกค้านะคะ เราจะใช้สิ่งนี้ค่ะในการกั้นทางค่ะ โอ้ดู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 กรุณาไปเลือกเสื้อผ้าอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะครับ เดินเลี้ยวมาค่ะ <laughs> เดินเลี้ยวเป็นงู นิดนึงนิดนึงอ้อมหน่อยอ้อมหน่อย เพื่อความเรียบร้อยค่ะ อันนี้ขายของเล่นค่ะ ของเล่นของน้องหมา อุ้ยขนมก็เยอะว่ะ ข้าไม่เอาดีกว่าว่ะ อันนี้มันเยอะเกินไป เอาไว้เล่น อี พี อื่นดีกว่า อี พี อื่นดีกว่า แล้วพนักงานมันจะเข้าไปยังไงวะ <laughs> เดี๋ยว เออว่ะเข้าไม่ได้ปะ เข้าไม่ได้ เพราะมันติดไอ้นี่อยู่ โอ้โห ไปทางนู้นก็ได้วะ <gasps> หุ่นซึมไฟนะ alright โอ้จีจีนะคะ ปรากฏว่าภาคหนึ่งมึงมีเครื่องคิดเงินเยอะกว่าภาคสองภาคสามเหรอวะ เชิญแขกผู้มีเกียรติโปรดทราบ ตอนนี้สินค้าของเราลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในช่วงหนึ่งทุ่มนี้เท่านั้น มาสายอดแดกนะคะ ขอบคุณค่ะ Holy shit <laughs> โคตรเละเลยตรงนี้ <laughs> โคตรเละเลยตรงนี้ช่างแม่มัน แล้วข้างบนไม่มีไฟอีกแล้วไอ้เชี่ย ซึ่งแขกผู้มีเกียรติโปรดทราบ ท่านใดทำกระเป๋าสีฟ้าหาย ขอให้ไปรับที่โจรค่ะ ตอนนี้มันเอาไปแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ไม่ได้มีความรักษาปลอดภัยให้ค่ะ แค่มีหน้าที่ประกาศเฉยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ไงห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำแบบหลบมุมน่ะ ไปขี้ในป่าน่ะนึกออกไหม หรือเอาไปขี้ข้างนอก <laughs> ก็อุบาทไปหรือเปล่าวะ อ่ะไปขี้หลบๆตรงนู้นอ่ะให้ อ่ะไป เป็นส่วนตัวค่ะ <laughs> ตืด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 โอ้สว่างจัง มีอันเดียวสว่างเลยเหรอ พื้นที่ด้านในคิดว่าเดี๋ยวจะไปตกแต่งใส่ต้นไม้สักนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าข้างนอกข้างนอกต้องจัดการก่อนค่ะตอนนี้ Holy ข้างนอกก็อยากจะให้เป็นทรงแบบขายอาหารเหมือนกัน ธีมสะอาดสะอ้านเอาไปสิ มีโต๊ะให้นั่งกินเยอะนะคะ สองเลยนะคะ เอ้ย เออว่ะ ให้ผู้คนเดิน สอง สองเลนก็เพียงพอแล้วล่ะมั้ง ตึ๊ดตื้อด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 ื้อเฮ้ยป้ายบอกทาง ป้ายบอกทาง ป้ายบอกทาง ไว้ตรงกลางเลยแล้วกัน ป้ายบอกทาง หมีโฮกมีเหรอเนี่ย เอ้า คุณนึกว่าไม่มีเนี่ย <laughs> คุณพบเจอกับหมีโฮกหรือยัง หมีโฮกหรือยัง โอ้ ของเยอะมากเลยค่ะ ขอโทษนะคะ <laughs> โคตรเยอะเลยค่ะ ร้านขายไอศครีมอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เอาไป ขายไอศครีม โอ้ย เป็นที่กั้นไอ้นี่ได้ โอเค เอ้ย กั้นโซนอาหารชัดเจนไง โอ้เทไม่ไหวอันนี้ พอได้แล้วปะ <laughs> ก็เหนื่อย ทำไมภาคหนึ่งมันเหนื่อยมาก ไหนดูเต็มๆสิ <laughs> ก็ยังเละอยู่แต่ว่า <laughs> เอามันแบบเละๆนี่แหละไป ร้องเพลง เวทีไทยตรงนี้ไป ข้างๆห้องน้ำเนี่ยไป เวทีไทยสมานฉันท์เนี่ยไป เออ มีดนตรีสดด้วยค่ะทุกคนค่ะ ดนตรีสดอยู่ฝั่งนู้นค่ะ อุ้ย หิยา อ่อมทดสอบก่อนนะว่าพนักงงพนักงานเขามายืนกันถูกที่ถูกจุดหรือเปล่านะคะ ไป save ก่อน ไม่ save แตกเรียบร้อยเลยนะ ห้างสรรพสินค้า <laughs> ห้างสรรพสินค้าแยมบุรีสาขาหนึ่งค่ะ นามสกุลผ่องศรีค่ะ ตั้งชื่อแบบว่าโบราณโบราณนิดนึง ใส่ชุดให้มันแบบว่าย้อนยุคหน่อยสิคะ ย้อนยุคค่ะ ผมดำก็ได้ค่ะ ย้อนยุคค่ะ ใส่ชุดแบบแก่ๆ มึงเลิกหมุนได้ปะกูมองยากเหลือเกิน เดี๋ยว เชี่ยมึงมีชุดข้าราชการนี่ข้าชอบมาก <laughs> หล่อนเป็นคนไม่มีสไตล์เลยอ่ะ เสื้อลายจุดอยู่ไหนอ่ะ เสื้อลายจุดยุคนั้นมันฮิตนะรู้ปะ ไม่มีจริงอ่ะเนี่ย โอ้ตายห่า เอาชุดนี้ก็ได้วะ ส่งป้าๆหน่อยค่ะ Thank you สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเบนจามาศค่ะ ย้ายบ้านก่อนนะคะ เข้าไปในบ้านไหนก็ได้ค่ะ ร้าย ค่ะคุณจังเลยค่ะ คุณเบนจามาศสวัสดีค่ะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะจ๊ะ แต่เราไม่ได้สนใจเรื่องของสระว่ายน้ำค่ะคุณค่ะ เราจะไป ห้างสรรพสินค้าค่ะ ห้างแยมบุรีเขามาเปิดใหม่แล้วเธอไม่รู้หรือ เรียกรถแท็กซี่ ไป downtown จ้ะ ก็มันสนาละ
Kamantsnala.
บริษัทรถแท็กซี่ซิตี้เรียกบริการแท็กซี่ใช่ไหมครับ ถ้าตกลงแล้ว รถของเราจะไปถึงที่นั่นในทันที Let's go ไปย่าน downtown ดาวดาวดาว ไป Let's go ขับออกไปสิคะ คุณคะ <laughs> คุณ โอ้ย โอ้มีร้านมากมายนะคะ มีร้านริมทะเลนะคะ แต่ว่าเราไม่ไปค่ะ ยี่สิบสาม ไรเวย์ห้างสรรพสินค้าแยมบุรีสาขาหนึ่ง ผลิตโดยเอมม่าค่ะ อู้ เอาค่ะพระคุณที่มาส่งนะคะ มาถึงแล้วเหรอคือ <gasps> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต ดูก่อนมันมันใช้ได้ตามปกติไหม <laughs> เป็นอย่างไรบ้าง คนเอาว่ะ มี <laughs> กูว่าแล้วต้องเป็นแบบนี้ กูว่าแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ มึงดูไอ้นี่ หมุนผิดทางสินะ ข้าหมุนผิดทางข้าขอโทษ เอ้า มีดาราว่ะ ดาราขายอะไรอะ ขายเครื่องดื่ม <laughs> โอ้ เอ็น พี ซี มากันหมดเลยค่ะ สาวบาร์ what เฮ้ย เอาว่ะ ซื้อกุ้งเสียบไม้ ทำไมมันมายืนข้างนอกอีกแล้ววะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่มีคนเหรอ ข้าว่าข้าหมุนผิดแน่ๆเลยใช่ไหม <laughs> ข้าหมุนผิดข้าต้องหันหน้าไปอีกทางหนึ่งปะ ขายอะไร ขายกาแฟ ขายซูชิ ขายสตู ขายขนม ขายไอติม แล้วทำไมหันไปทางนู้นน่ะ โอเค มีพนักงาน เรียบร้อย ชั้นสองเป็นอย่างไรบ้างคะ มีหมีโฮกค่ะ แล้วก็มีพนักงาน สตีวี่ <laughs> alright สพงสภาพมีพนักงานคนเดียวก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะอือก่อนอื่นเลยค่ะ ตอนนี้ค่อนข้างหิวแล้วก็ขาดความสบายนะคะเอามาดูซิมาดูซิข้างในมีอะไรขายบ้างคะ เอ้าเข้ามาในห้างก่อนไป ไป สาวน้อย เบนจามัส ไปดูซิห้างนี้คือมีอะไรเหรอคะ บิทจะซิ่งไปไหนคะ โทษนะคะ <laughs> อุ้ยมีคนมาเที่ยวห้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ไปที่ของคาวก่อนค่ะ ของคาวค่ะ สิ่งที่ทำให้ร้านของกินของภาคหนึ่งแตกต่างจากภาคอื่นๆนะคะ นั่นก็คือสิ่งนี้ค่ะทุกคนค่ะดูนะ จะให้ดูซูชิและกันซูชิ ข้าวปงข้าวปั้น นิงิริซูชิไปซื้อซูชิกิน พนักงานนะคะ จะไม่ได้แค่หยิบของให้เราเฉยๆ แต่เขาจะทำอาหารให้เราด้วยค่ะ
Akibiko desma. Tangkam poneke tapata.
โบนาเก็บปะตะปะ
Matarota.
มาตาระตะเดี๋ยวทำให้ค่ะ
Tantarabe.
บันบัตตะเบ แกดูเขาซะก่อน
Itamas deska makurusa.
นี่ไม่ได้หยิบให้เฉยเว้ย ทำอาหารให้ด้วยเห็นปะ
Tarakanta.
ทำอาหาร
Ikakatori
เอามีดหั่นปลา <laughs> โคตรดี
Otelum tangkan.
ไม่ใช่ยื่นของให้โง่ๆนะคะอันนี้ สับปลาจริงๆนะ เอ้ย เอาไปเลยค่ะ
Lasola.
ขอบพระคุณ
Kanamaseka.
คานามาเซกะ <laughs> มัว อันนี้มัว ไปกินที่ไหนสาว ถือตะเกียบ อุ้ยมีตะเกียบด้วยหรอ อุ้ยตะเกียบติดมือเลยอ่ะ อันเนี้ย เท่ว่ะ ตะเกียบติดมือเลยเห็นปะ ถือตะเกียบอยู่ กินซูชิก่อนค่ะ ใช้ตะเกียบค่ะ ไม่ได้ใช้มือกินหรือช้อนส้อมกินนะคะ ชิลค่ะชิล แต่ลูกค้ามันเยอะมากเห็นปะ ใครมาต่อคิวซื้ออะไรกันวะเนี่ย ซื้อเครื่องดื่มเหรอ เฮ้ย คนเยอะว่ะ คึกคักดีว่ะ ข้างบนเป็นยังไงบ้างข้างบน มีคนอยู่คนหนึ่ง สองคน สามคน สี่คน <laughs> โอเค ซื้อของหน่อยค่ะ กุ้งเสียบไม้ค่ะ <laughs> ป้ายาโอบาบาเฮ้ย ย่างกุ้งให้ถือเห็นป้าครับพระคุณค่ะ ซื้อนี้ดีกว่า ซื้อฮอทดอกแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าแล้วกันไป พิซซ่า ซื้อไม่ให้หมดทุกร้านอ่ะอันเนี้ย <laughs> พิซซ่าจ้ะ เลือกหน้าเลยค่ะ ซีฟู้ดค่ะ ซีฟู้ด ซีฟู้ด
Pikatum.
ปิกาจู <laughs> <laughs> พิซซ่าปิกาจูค่ะ รสปิกาจูอันยอดนิยม ร้านรถเข็นนี่ดีที่สุดในบรรดาสี่ภาค กินเลยค่ะ กินหน้าร้านคนอื่น <laughs> โคตรยาม อุ้ยแบบผมมีไฟในตัวว่ะ เพิ่มความสนุกสนานค่ะ โดยการร้องเพลงได้ไหมอุ้ยป้า นางสาวครอมพูบัตทอมค่ะ Oh my god ให้ความบันเทิงไป ไปร้องเพลงไป ไม่มีใครร้องกูร้องเอง <laughs> เอามาเหอะวะโอ้แถวนี้ไม่มีคนเลยเหรอคะเดี๋ยวหนูจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ หายใจก่อนหายใจ อันนี้แม่บ้านเหรอ พานโลงซอนย่าว่ะ อุ้ยเท่จ้างให้กูเลยเรียบร้อย แฟรกแฟรก <laughs> บรานเวอร์ <laughs> ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะ เอาสนุกไหมเนี่ย ทักทายค่ะโบกมือจับมือก็ได้อะไรก็ได้ ระหว่างที่เราไม่ได้ซื้อของคนอื่นๆนั้น โอ้โห ไอเชียเห็นป่ะมีชีวิตชีวาจัด <laughs> ทำไมนั่งอย่างนั้นนะ ต้องการอะไรคะ นั่งกันเฉยๆไม่กินข้าวเหรอคะ ทำปะอ๋อทำให้อยู่ โอเค ดูดิ มันหยิบของทีละอย่างสองอย่าง เอาวะ อุ้ย ซื้อกินอยู่นี่ไง <laughs> ฟิลิป อร่อยไหม อุ้ย แล้วคนมันเยอะมาก กูคิดว่าโต๊ะมันโต๊ะมันเยอะแล้ว คนเยอะกว่าอันนี้ กูกำลังสังเกตว่ามีใครกินอะไรบ้างตอนนี้ ตาคนนี้ว่ะ อุ้ย ตาคนชื่อฟิลิปนี่ <laughs> กินเก่งจังเลยค่ะ หนึ่งเหรียญ มึงทำอะไรอะ <laughs> อวยพร ขอให้ถูกหวย ออกเลขสวยๆด้วยนะ ไม่เห็นช่วยอะไรได้เลยอะไหนอะ <laughs> ไหนดูซิซื้ออะไรได้อีกบ้างคะ ซื้ออันนู้นค่ะสตูปะสตูเนื้อว่ะไป ไม่หิวก็ต้องหิวจังหวะนี้ คุณลุงคนนี้เขาขยันถู <laughs> ถูโต๊ะดีเนาะ ซื้อสตูเนื้อหน่อยจ้า โอ้มาแล้วอ่ะ จี ดับเบิลยู <laughs> กูเลช what เอาว่ะ เอาถังมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เทลงไปจ้ะ ปลาร้า <laughs> ปลาร้าใครมาขี้ตรงนี้เขามายืนเฝ้าเขาขี้ทำไมเนี่ย โอเค เรากินร้านไหนไปแล้วบ้าง สามร้านนี้ อ่า ร้านกุ้งเสียบก็กินไหนอะพนักงานซื้อไอศครีมตักเองเหรอ ตักเองเหรอ <laughs> พนักงานหายไปไหนอะพนักงานหายว่ะ ไหนพนักงาน นี่หรอ เอ้า ไอพนักงานที่มันไปเช็ดโต๊ะอะนะ บูบาดาม สวัสดีค่ะ ไอติมค่ะรสมะนาวค่ะ มีไหมคะ ลิมลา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  เซรามิกค่ะ อุ้ยเห็นปะ หยิบถ้วย หยิบโคน ตักไอติมให้ ทีละก้อนสองก้อน ขอบคุณค่ะ ไอเชียแล้วไอเชียลุงขายไอติมแม่งก็เดินกลับไปที่เดิมปะ คือถ้าเราไม่ซื้อมันมันก็กลับมาเช็ดโต๊ะอยู่ แสดงว่าเป็นร้านที่ต้องมีโต๊ะนั่ง แต่กูก็ถือกินนะปะ วันนี้คงจะไม่ได้แบบเน้นไปทางเรื่องของเล่นเป็นเนื้อเรื่องอะไรมากมาย เราแค่แบบเรามาสร้างห้างสรรพสินค้าเล็กๆนะคะ ที่วายป่วง และสวยงาม ทำไมมึงหิวอีกแล้วว่ามึงกินมาอยู่ไม่ใช่หรอ ไปไปห้างกันเถอะไปห้างกันเถอะ ไปดาวเทล เอาให้ครบทุกอันอะ โกมานาสนาละ เรากินร้านสตูแล้ว เรากินร้านนู่นสิ กาแฟเหรอ ซื้อกาแฟ let's go โอ้ คนเดิมปะเนี่ย คนเดิมเมื่อวานนี้เลยนี่หว่า <laughs> คนเดิมเมื่อวานนี้หรือเปล่าคะ คุ้นๆ เอาวะ เครื่องอะไรวะเนี่ย ชงกาแฟเหรอ ดูดิ มันชงจริงจังนะเนี่ย <laughs> มันไม่ได้แบบหยิบให้จากกระเป๋านะ <laughs> ชิล เอาว่ะ ได้มาแล้วครับ หนึ่งแก้วไปเลยครับ เอา คนนี้กินอะไรอ่ะ คริส คริสกินอะไรร้านไหน คริสกินร้านไหน ทำไมคริสแต่งตัวสวยจังเลย ทำไมกาแฟมันต้องนั่งกินบนโต๊ะวะ เดี๋ยวนะ ไอติมยืนกิน กาแฟนั่งกับโต๊ะ อ๋ออ๋อ ปะปะดาพี่เติม ขนมปังสังขยาค่ะ มีไหมคะ <laughs> กินขนมไทยเนี่ย ป้าพาลง เอาไม้ถูพื้น ถูหญ้าล่ะ เอาเลย อืม ระหว่างที่รอเขาก็สับไปเรื่อยๆป่ะ เอาว่ามีรับมีด ฟีด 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 ตรงไหนอีก ร้านไหนยังไม่ซื้อ ร้านนี้ยังไม่ได้ซื้อค่ะ ฮอตดอกคือ ฮอตคือดอกคือ ดอกคือ ปัสตาบาเบะ เอาเลยค่ะ พัดลม <laughs> ไอ้พัดลมนี่มันน่ารักมากเลยเว้ย มันโลค่ะ มันโล <laughs> คุณนึกว่าจะเปิดฝาไม่นะ จะยื่นให้ โอเค เฮ้ย ห้องน้ำ จริงๆห้องน้ำมันก็มี ห้องนี้ปะ ทำไมถึงไม่เข้าตรงนี้ ทำไมถึงไปเข้าตรงนู้นเหรอคะ เออ แล้วแต่วะ เครื่องดื่มตรงนี้ ทำไมกูกินไปเยอะมากเลยนะเว้ย แต่ความหิวไม่ค่อยขึ้นเลยอะ ทำไมกัน สั่งเครื่องดื่ม เอาไปสั่งเครื่องดื่ม SimCity Soda Party Punch Party Party Punch Party Punch Strawberry Freeze สั่งแม่งทุกร้านเลย Party Punch ทำไมสองร้านนี้ขายเหมือนกันวะ ฮะ ร้านนี้กับร้านนี้ขายเหมือนกันวะ ทำไมอะ ฮิยา เสิร์ฟให้ครับ ไปเลยครับ ลาดไม่ตรงแก้วครับ คุณกำลังเหยียบอยู่บนหมีโฮกค่ะตอนนี้ <laughs> สั่งเครื่องดื่ม SimCity Soda อันนี้ล่ะ ซื้อกระเจี๊ยบ <laughs> นี่มันคือกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบสีเขียว คนนี้เขาเป็นบาร์เทนเดอร์ชื่อดังแน่ๆเลยใช่ไหม เขาถึงมีดาวอยู่บนหัวค่ะ อู้ เทผลไม้ อู้ อ๋อมันคือเครื่องปั่นเว้ย นี่คือเครื่องปั่นเหรอ เครื่องปั่นใหญ่มาก เหมือนหม้อต้ม ทำไมมาจากข้างล่างวะ <laughs> กูนึกว่าจะอยู่ข้างบนไม่ใช่นะ หยิบมาจากข้างล่างว่ะ เอาว่ะ ถูทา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 ถูถู เหีย <laughs> โอ้ โอ้โห เสียงดูดมันเสียงตดเลยตอนเนี้ย แกดูดแบบดัง พาโลพี เฮีย ดื่มน้ำ น้ำตาลขึ้นหมดแล้วเบาหวานกิน เบาหวานแดก อุ้ยทำไมคนนี้มันมีคนเสิร์ฟให้อ่ะ ทำไมไม่เสิร์ฟให้กู สั่งกับคนนี้ได้ โอ้ สั่งกับคนนี้ได้ค่ะ
Wawita.
สั่งกับพนักงาน ซื้อกระเจี๊ยบเร็ว <laughs> ซื้อกระเจี๊ยบเนี่ย ข้าอยากเห็นกระเจี๊ยบน่ะ กระเจี๊ยบสีเขียว <laughs> เฮ้ยน้ำปั่นเหมือนกันเหรอ โอ้ กระเจี๊ยบสีเขียว กระเจี๊ยบบูดแน่ๆเลย ขอโทษนะคะ คุณมายืนเอานมบังหัวฉันทำไมคะเนี่ย สั่งเครื่องดื่มจากคนนี้ได้ค่ะ เห็นปะ เวลานั่งแล้วกดสั่งได้ เชียร์โคตรเท่เลย โคตรเท่เท่ สั่งเครื่องดื่มลองดู Island Icy สวัสดีค่ะ เอาอะไรเด็กคะ เอาน้ำที่มันแสบซ่านนะคะ แสบซ่าน แสบซ่าน ซ่าซ่า บนเตลาบิช แล้วก็นั่งรอใช่ไหม
Jepawata.
เอามาแล้วนี่ไงของกูปะ เอ้ย เราสั่งกับสาวบาร์ได้นะครับ โอลิเวีย เฮ้ย เอ็น พี ซี มันเยอะดีว่ะ ไอ้รอบนั้นคือแบบทุกคนชื่อเลดหมดเลย <laughs> รอบนี้ไม่ได้ชื่อเลดนะ โอเคอยู่ แล้วป้าแม่งก็เดินไปวะ ทำไมวะ ป้า อันนี้มันห้างเกมบุรีของหนูนะป้านะ <laughs> ไม่สนใจจะซื้อของเหรอ ป้าต้องการอะไรจากสังคมบอกหนูที ฮะ มันเดินไปนู่นว่ะ สั่งบิ๊กแม็กกับบิ๊กแม็กแม็ก เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟราย กำลังล้างอยู่แล้วพาลง บ้าเบรเฮบาลาบูมบูมบูม โอ้ มันไปหยิบให้จริงจังมาก หยิบอะไรใส่กระทะก็ไม่รู้ เอาได้แล้วเหรอ ได้งงง เฟรนช์ฟรายว่ะ เฟรนช์ฟรายเหลืองมาก <laughs> เหลืองเออเฮ้อเลย หมูมะนาวครับ <laughs> ไม่มีขาย <laughs> มาร้านแมคโดนัลด์แล้วบอกขอหมูมะนาว ไม่มีนะคะ คุณไปกินที่ไหนมาคะ หมูมะนาวไม่มีนะคะ ฮอตจอกดอกคือ ดอกดอกคือ ซื้อใส่ใหม่หน่อยจ้า ปิกาจูค่ะ <laughs> เกาะเลยอะ เกาะตู้ อันนี้คือดีใจมากยังกับเด็กน้อย สำคัญคือชั้นสองค่ะ ไปซื้อเสื้อผ้ายังคะ มาดูเสื้อผ้าสิสาวน้อย อันนี้ก่อนเลยละกันซื้อลองใส่ไปลองใส่ ลองใส่แล้วก็กดซื้อได้เลยนะ จริงๆแล้ว สามารถนะคะ เออเอาอันไหนดีนอโปรดเลือกเสื้อผ้าของคุณ โอ้ชุดจะมีสไตล์มากเลยค่ะ มีสองชุดกูถามจริง <laughs> ดูทุกตู้เลยถ้างั้น อ่ะ ไปดูทุกตู้ ลองใส่ ลองใส่แล้วกดซื้อได้เลย เดี๋ยวมีคนมาถามเราเองอ่ะ อันเนี้ย อ๋อฮะอ่ะจีจีนี่คะ มึงอย่า มึงอย่าหมุนเยอะสิวะ กูจะดูเสื้อผ้ามึงเนี่ย เอาลายจุดเนี่ยไป โอ้ ฉันลองแล้วค่ะ ฟาล่าฟาโล สายนม สายนมพนักงานเดินมาแล้วค่ะ พนักงานเฟิร์ล เพิร์ล เพิร์ล คุณสนใจจะซื้อเสื้อผ้าชุดนี้หรือเปล่า ซื้อค่ะ ไปค่ะ เปลี่ยนชุดค่ะ ซื้อแม่งทุกอันนั่นแหละ <laughs> สมบัติก็เส้นี้ ไปหยิบมาแม่งให้หมดแล้วแหละ ใส่แม่งให้หมดทุกอัน อย่าเกาตูดสาวน้อยเบญจมาศ คือชุดพวกเนี้ยมันจะไม่มีในตอนที่เราสร้างตัวละครไง ต้องซื้อเอานะจ๊ะ เท่จัง เท่จริงๆ โอ้ชุดนี้เท่มากมาย เราไม่สามารถเป็นพนักงานได้ใช่ไหม กดอะไรไม่ได้เลย นั่ง กูนั่งกลางนี่ <laughs> กูนั่งกลางหมีโฮกนี่อย่ามายุ่งกับกู นอนได้ไหม นอนได้ไหม ยืน ไม่เอา นอนได้ไหม <laughs> ทำไมนอนไม่ได้วะ <laughs> นั่งกลางห้าง ไอ้เชี่ยอย่างชิล นอนกลางหมีโฮก มีอะไรอีกปะหมดแล้วเนาะ อุ๊ย แต่มันก็ดีอยู่นะฮะ อันนี้ไม่ได้ใช้มอดเลยนะคะ ก็มีร้านรถเข็นเยอะแยะมากมาย โดยที่ไม่ต้องโหลดมอดนะจ๊ะ สวยงาม <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอเพียงพอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไป ไปนอนกันให้หมดเลยนะ Wish.